ขึ้นฟ้าสนุกไม่ว่าเสิร์บุญบังไฟ โอ้ฮะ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 โอ้
อ้าว ตอนนี้ก็รอนะครับกันจังน้อยเนาะใจเย็นครับพี่น้อง
ถึงเดือนหกย่อมเป็นบุญงาน
อ้าว ไม่ยังยายมองหรือผู้ใด
บุญงานใหญ่งานบุญบังไฟ
อ้าวยางมาบอกก็เด้อบ่ได้ยินเลย
มาแดงพังที่นางไอ ชนแห่ไหล
เปิดเปิดไล่ที่ก่อนมันบ่
รวม จัดงาน
เอา เอาดีเจ เอาจะเดินทางกันมานี่เอา ครับยินดีต้อนรับพี่น้องนะครับเข้าสู่วัดป่าบึงโพธารามนะครับ อ้าวด้วยเสียงพิณนะครับเชิญครับ เอาเสียงเสียงแห้งเลยเด้อดีเจ ขอบคุณท่านสมเกียรตินะครับและพี่น้องนะครับ ที่เดินทางมาจาก ตอนนี้เราจะไลฟ์สดนะครับถ่ายทอดสด เข้าสู่โลกโซเชียลนะครับ ถ่ายทอดสดนะครับรถทั้งหลังก็มาเลยนะครับมาโลดมาโลด ตอนนี้ขบวนนะครับ ต้อนรับคณะท่านสมเกียรตินะครับก็ กำลังจะเดินทางเข้าสู่วัดป่าบึงโพธารามแล้วก็มารวมแห่น้ำกันเด้อพี่น้องมาจากบุรีรัมย์กับพี่ นะครับมารวมแห่น้ำกันเด้อ วันนี้เราจะได้บุญสองอย่างนะครับ นอกจากว่าบุญร่วม นะครับในการ ทอดผ้าป่าแล้วก็ขอเชิญร่วมปลูกต้นไม้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ ในในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับในวันนี้ครับยี่สิบสามมิถุนายน สืบสาน พระราชาสู่การแก้ปัญหา ป่าอย่างยั่งยืนครับ ขอเชิญพี่น้องมาทักจากทั้งทั้งไกลรวมขบวนน้ำเด้อมาท่านพอดี ตอนนั้นขบวนนางงามของเฮาเนาะ นะครับโดย หลวงปู่งาดำของเรานะครับ เพื่อวัดป่าบึงโพธาราม นำโดยหลวงปู่งาดำนะครับ
บททดสอบ คณะรำนะครับที่ก็แห่รอบองค์เจดีย์นะครับหลวงปู่เคนนะครับ ก่อนที่จะขึ้นศาลานะ เจดีย์เพื่อหาเงินสมทบสมทบทุนสร้างนะครับวิหารของหลวงปู่เคนนะครับซึ่งเป็น ปรมาจารย์นะครับเป็น ผู้ก่อตั้งวัดนะครับ ก่อตั้งบ้านนะครับ แห่รอบก่อนนะครับยังไม่เสร็จนะ
ฝนตกดีดีครับขอบคุณท่านสมเกียรติและคณะ ที่นำความชุ่มชื่นมาสู่ภาคอีสานของเรา ครับนี่ก็คือด้วยจิตน้ำจิตน้ำใจที่ดีของพี่น้องชาวเพชรบูรณ์พี่น้องชาวอำเภอโพนทอง พี่น้องชาวอำเภอโพนทองชัยศรีนะครับ รถทอดนี่ละ ข้าลงข้าไปว่าได้ ขอบคุณพิเศษไปท่านท่านสอทอรัศมีมณีโชติเด้อที่ไปถามข้าวถามข้าว เอื่อยนั่งเนาะป่านั่ง ย่ายบัวป้าใบ และอีกหลายๆคนครับที่ไปให้กำลังใจบางเทื่อ ขอกล่าวขอบคุณทางไม่นี่ละ ถึงคราวตกทุกข์ได้ยากก็ช่วยดูแลกัน ก็เป็นการขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่ง วันนี้ท่านสมเกียรตินะครับ มาให้กำลังใจกับพี่น้อง นะครับโดยเฉพาะท่านได้ บริจาคหลายๆอย่างนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ ได้ของฝากของตอนพร้อม ฝ่ายพิธีการถ้ายังไง ก็มา ติดต่อทางเครื่องเสียงครับว่าเราจะ ใช้อะไรเป็นอะไรอ้าว โอ้ต้นเงินมือนี่หลายครับหลายเป็นประวัติศาสตร์ เอาดีจีเอาเสียงลงมาลาเสียงลง เอาไว้แต่เสียงไม่ นะครับเอาเสียงลงเอาไว้แต่เสียงไม่สักวัน นะครับให้เจรจาบอกกับพี่กับน้องจังหน่อย ถ้าเป็นหน้าท่านผู้ใหญ่บ้านจาก บ้านโคกน้อยนะครับหรือว่าบ้านกับสมศรี นะครับมือนี้เพื่อนนำทีมงาน มากับผู้บังคับบัญชาก็คือท่านเลขาเป็นเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับโดยเฉพาะท่าน ที่นำมาท่าน สมเกียรตินะครับท่านสมเกียรติอาจารย์สมเกียรติเดินทางมาจากจังหวัดราชบุรี ในตุ่มในห้องนะครับเอาพีเอานอก จากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมารวมทำบุญน้ำกัน มาครับเมื่อนี้พี่น้องเนี่ยไปทั้งหนาครับเห็นว่าต้นเงินที่มารวมทำบุญ ครั้งนี้ถึงแม้ว่าฝนสิตกฟ้าสิลง
สิเป็นประตูเมืองงาม เรื่องงามพระสูงใหญ่ ผ้าไหมสาเกตบุญพเวทประเพณีร่วมใจ มหาเจดีย์ชัยมงคล งามหน้ายนบึงพลานชัย ทุ่งกุหลาบกว้างไกล ข้าวหอมมะลิไทยโลกลือชา หล่อน้องอยากชวนอายมา เที่ยวที่เมืองร้อยเอ็ด ผู้สาวงามแท้เด้ อายเอ่ย ว่าโอละโอละน้ออายเอ่ย ว่าโอละโอละน้ออายเอ่ยไผ บ่เคยมาเที่ยวเมืองร้อยเกิดมา ได้เลยมาเที่ยวเมืองร้อยเกิดสวยงามหลากหลายสะดุดตา โสภาผู้สาวแก้มเปิ้นเปิ้นอยากพาอายไปเที่ยวชม แม่งามตา ไปไหว้พระวัดกลางมิ่งเมืองวัดบูรพาพิรามเรืองกราบขอพรก่อนลา ผู้สาวร้อยเอ็ดยังคอยน้ำตาน้ำย้อยละคือเพลงเขาว่า ยังคอยอายให้ไม้มาหา สิคอยอายให้ไม้มาหาสาวทุ่งกุหลาบร้องไห้ใจเดียวสิพาอายเที่ยวทะเลอีสานลือ เมื่อทางดำ ไปทางดำอีสานคำให้แวไว้มาทางนี้ ยามใดให้แวมาตกหลุมรักแท้ เด้ออายรับรองทางบ้านนอกบอกไว้บ้านนอกบ่สาวสลาเด้อไกลยี่สิบอำเภองามหลายมาบังเอาเด้ออาย อำเภอเมืองผู้สาวหรือสาวสาเกษตรวิสัยงามตาและยิ้มหวานจริงใจ ผู้สาวปทุมรักคนงามจตุรพักษ์พิมานแห่งแต่งามโคตรไกล ธวัชบุรีให้มาเบิ่งเด้ออายธวัชบุรีก็ให้มาเบิ่งเด้ออายอย่าหลงหำให้ละหำอีหำสาวอำเภอน้องฮี ทุ่งเขาหลวงเมืองสาวอำเภอน้องฮีฮักแท้อีหลีละบอกเป็นคนหลายใจ ทุ่งคอพระลานชัยคนหนองคายอาย เคยทางนี้ ไปทางนี้มีใจให้แวอยากเป็นเคยทางนี้มีใจบอกแม่สาวร้อยเอ็ดฮักแท้ เด้ออายอย่ามา สูงจันทร์ ไว้จำเทินหัวหมดใจเป็นจุดหมายอยู่หน้าบึงพลานชัย
ทดสอบ
มองนัดเจอ ไว้เด้ออายเออ
ตอนนี้ก็ ล สวยครับสวยมากเลย เสียงแต่ว่าฟ้อนยิ้มมาเลย เอ่อ เอ่อยังมีต่อครับยิ้มไปด้วยนะครับ เป็นเกียรติแด่ท่าน อาจารย์สมเกียรติและคณะตลอดจนพี่น้องชาว เอาดีเจเสียงเรียกว่าเสียงพอดี โอเค ยิ้มไปนั่งยิ้มไปนั่ง โอ้ตัวเล็กๆก็ยิ้มสวยด้วย คนสวยประจำ หมู่บ้านของเรา
ชยมังคะเลอปราจิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานลพันตเตปทาขิเนชยันโตโพธิยามูเลสักยานัง เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังสัคคปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานลพันตเตปทาขิเนชยันโตโพธิยามูเลสักยา นันทิวัฒโนเอวังตวั
งวิชโยโห ชยาสุชยมังคะเลอปราจิตปัลลังเก สีเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนาคตังสุมังคลังสุปภาตังสุทิตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมัง ปทาคินาปทาคินานิกาตวานลพันตเต ปทาคิเน ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทาโสติภวันตุเต
ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับร่วมถ่ายภาพนะครับร่วมกับคณะผ้าป่า ร่วมกับหลวงปู่งาดำของเรานะครับเดินช่วง ถ่ายภาพนะครับ เป็นภาพที่สวยสดงดงามนะครับภาพแห่งความทรงจำ ครั้งหนึ่งที่เราเคยมาทำบุญที่วัดป่าบึงโพธาราม นะครับ อาจารย์สมเกียรตินะครับและคณะ ท่านมาหลายครั้งนะครับและก็จะมาตลอดไปว่าอย่างนั้นนะครับ เดินเชิญแขกผู้เกียรติครับร่วมถ่ายภาพด้วยนะครับเชิญครับ เอาขณะตอนนี้ถ่ายรูปอะถ่ายยัง แล้วที่กระเบื้องแห้งหมดแล้วอ่ะ สา ภาพนี้นะครับเรา จะเก็บไว้ในความทรงจำแล้วก็ เราประกาศว่าเราได้มาทำบุญณวัดป่าบึงโพธาราม แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับที่มาร่วมนะครับ
เข้าได้ป่ะเนี่ยได้ป่ะ เก็บหมดไหมเก็บหมดไหม
สวยสดงดงามนะคะทั้งนางรำและผู้มอบนะคะ ขอบพระคุณ คุณสุพนานะคะที่ นะคะ ได้มอบรางวัล ให้กับคณะนางรำของเรานะคะ ยิ้มหน่อยนะคะนางรำปรบมือค่ะ ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีทางพระพุทธศาสนานะคะตอนนี้เราก็กำลังรอยอดผ้าป่านะคะ เดี๋ยวเรา โยกเครื่องเสียงไปที่รถแห่กันแล้วกันนะคะ
แต่มันจะเรื่องเมื่อขนม อ่าพวก จากจากมอเพื่อน ครับพวกนี้ แซ่บได้ก็ผมยกไปเนี่ย ยกไปกินน้ำนะครับ บักข้อเบิดแล้วบักข้อพี่น้องเด้อสนใจผู้ใดบ่ได้กินเพราะว่ามันเบิดแล้ว บักข้อก็ อ่าเพราะฉะนั้นขอบคุณไปยังโรงทาน นะครับขอบคุณไปยังอาจารย์ที่เดินทางมาจากจังหวัดอุบล ขอบพระคุณมาก ที่ ร่วมอะไรนะ มาร่วม ให้กำลังใจแก่พี่น้องชาวหมู่บ้านโคกสมบูรณ์พี่น้องชาวตำบลโพนสะแกสี นะครับ หลายๆครับขอบคุณไปยังผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เก่งเนอะ นะครับผู้ใหญ่เก่งเพิ่นไปซอยดูแลข้าวตกทุกข์ได้ยากมันถึงไปด้วยก็ โอ้ยขอบคุณขอบคุณทั้งนี้นะคุณพ่อ ฝากขอบคุณเพิ่นนั่น อันนี้ขอบคุณไปยังพี่น้องทุกผู้ทุกคน นะครับลดเริ่มมาได้ครับ ที่ที่เขาบอก
ส้มตำ
มานะครับคิดดีทำดีย่อมได้ดี นะครับเพราะฉะนั้น ฝากพวกเขาว่าคิดดีๆทำดีๆมันก็สม แล้วนะครับ เอาพี่น้องครับในช่วงนี้ก็ต้นไม้แล้วก็ฝนรินนะครับ นี่ฝน ตกลงมานะครับให้ต้นไม้ชุ่มเย็นปลาที่ปล่อยลงไปหลายพันตัว นะครับกสิแพร่พันธุ์อยู่ในบึง เรื่องของฝนนะครับเพราะฉะนั้นปีกายกับปล่อยไหลนะครับปลาปีนี้ปล่อยอีกขอบคุณไปท่านท่านดรประดู่รำเหลานะครับที่บริจาคต้นไม้
กิ่งไม้ไงกิ่งไม้มาฟัด
และทีมงาน หลายๆคณะที่ผม
กิ่งไม้อะ
ยังไม่ได้กล่าวนามนะครับ เอาดีเจเปิดเพลงให้เพื่อนฟังได้บ้างละ
ไปนอนไหนมาคืน เป็นตาแซ่บแท้ยา
ต้มไก่
จานมา กินข้าว ข้าวยางจานกินข้าวยาง
พอแล้วค่ะลูกพอแล้ว
น้ำสีอะไรคะแม่
พอแล้ว น้ำแดง พอแล้วพอแล้วพอแล้วหวาน
แม่นมไหมคะ
เออนมหน่อยนึง
น้องอยากชวนอายมา เที่ยวในเมืองดอก ผู้สาวงามแท้